สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อถือเป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนาเลยนะคะ คือปฏิจจสมุปบาท ซึ่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยชี้ว่าความเข้าใจที่เราอาจจะคุ้นเคยกัน เรื่องเวียนว่ายตายเกิดข้ามภพข้ามชาติ อาจจะไม่ใช่ความหมายที่แท้จริงซะทีเดียว เขาเน้นเรื่องการแยกแยะระหว่างภาษาคนกับภาษาธรรมด้วยค่ะ งั้นมาเริ่มกันเลยนะคะ ตามเอกสารพวกนี้เนี่ย ถ้าปฏิจจสมุปบาทไม่ใช่เรื่องการเกิดทางร่างกายแล้วมันคืออะไรกันแน่คะ เห็นพูดถึงการเกิดดับของตัวกู
ครับ คือประเด็นนี้สำคัญมากเลย ในภาษาธรรมเนี่ยคำว่าเกิดหรือชาตินะครับ มันไม่ได้หมายถึงการคลอดออกมาจากท้องแม่ และคำว่าดับหรือมรณะ ก็ไม่ใช่ความตายทางร่างกายด้วย
อ้าว แล้วมันหมายถึงอะไรล่ะคะ
มันหมายถึงการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปของเออความรู้สึกว่าเป็นตัวตน หรือที่เรียกว่าตัวกูนะครับ ซึ่งมันถูกปรุงแต่งขึ้นมาจากความยึดมั่นถือมั่น หรืออุปาทานของเราเอง
อ๋อ ตัวกูที่เกิดดับในใจเราหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเอ่อในปัจจุบันขณะกับเราตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องรอชาติหน้า
ถูกต้องครับ เป็นเรื่องที่นี่เดี๋ยวนี้จริง ๆ เลย
โห เปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ
ครับผม เมื่อไหร่ก็ตามที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเราเนี่ย ไปรับรู้อะไรเข้ามา แล้วมันไปเจอกับอวิชชาคือความไม่รู้จริง แล้วก็เกิดความยึดมั่นหรืออุปาทานขึ้นมา
ค่ะ
วงจรปฏิจจสมุปบาทมันก็จะเริ่มหมุนเลยทำให้เกิดความทุกข์ปรุงแต่งขึ้นมา ว่ามีตัวกูเป็นคนรับรู้เป็นคนทุกข์
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในวันวันหนึ่งเนี่ยนะครับ เราอาจจะมีภพมีชาติในความหมายนี้ เกิดเกิดดับดับไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งเลย
โห เกิดดับในใจเราตลอดวันเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ นี่เป็นแก่นสำคัญที่เอกสารชุดนี้ชี้เลยครับ
เออ มัน มันช่างต่างกับการตีความแบบที่เราเคยได้ยินบ่อยๆ ที่แบบว่าคร่อมสามชาติเลยนะคะ เอกสารเขาก็ดูจะ เอ่อ วิจารณ์แนวคิดนั้นค่อนข้างแรงเหมือนกัน เหมือนกับว่าการตีความแบบนั้นมันไปสร้างสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคำสอนจริง ๆ หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ตรงประเด็นเลยคือ เป้าหมายที่พระพุทธเจ้าสอนปฏิจจสมุปบาทเนี่ยก็เพื่อจะทำลายความเชื่อเรื่องตัวตนถาวร เรื่องอัตตา ให้เห็นว่าทุกอย่างมันเป็นแค่กระบวนการของเหตุปัจจัย ไม่มีตัวตนจริง
ค่ะ ให้เห็นความเป็นอนัตตา
ๆถูกต้องครับ แต่พอไปอธิบายแบบคร่อมสามชาติ อ้าว กลายเป็นว่ามีตัวตน หรือวิญญาณอะไรสักอย่างที่มันเดินทางข้ามภพข้ามชาติไป
อ๋อ อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นไปเสริมความเชื่อเรื่องอัตตาซะงั้น ซึ่งมันขัดแย้งโดยตรงกับหลักอนัตตาที่เป็นหัวใจพุทธศาสนาเลย ทำให้พุทธเราเนี่ยดูคล้ายๆ กับศาสนาพราหมณ์ฮินดู ที่เขามีเรื่องอัตมันไปเลยนะครับ
โห แล้วในเอกสารถึงกับตั้งข้อสังเกตไว้น่าคิดน่าเลยนะคะว่า ความเข้าใจผิดตรงนี้แหละ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พุทธศาสนาเสื่อมไปจากอินเดีย ผลกระทบมันมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เอกสารเขาตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนั้นจริง ๆ คือการตีความหลักธรรมสำคัญผิดไปเนี่ย ไม่ว่าจะเพราะไม่เข้าใจภาษาธรรมจริง ๆ หรือ เอ่อ อาจจะมีคนตั้งใจบิดเบือนที่เรียกว่าเป็นหนอนบ่อนไส้ก็เป็นได้ ผลก็คือไอ้เส้นแบ่งที่มันชัดเจนระหว่างพุทธที่เน้นอนัตตา กับฮินดูที่มีอาตมันเนี่ย มันเลือนลางลง
อ๋อทำให้คนแยกไม่ออก
ใช่ครับ มันอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้พุทธศาสนาแบบที่เน้นอนัตตาจริงๆอ่ะค่อยๆ หายไปจากอินเดีย ก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าการรักษาความเข้าใจที่ถูกต้องแม่นยำในหลักธรรมเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน
เข้าใจแล้วค่ะ เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ ทีนี้เพื่อให้เคลียร์ที่สุดนะคะคำว่าเกิดดับที่เกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาทโดยตรง ตามที่เอกสารอธิบายเนี่ยคือแบบไหนกันแน่คะ เหมือนจะมีหลายระดับ
ครับ เอกสารช่วยแยกให้ชัดเลยครับว่า การเกิดดับเนี่ยมีพูดถึงอยู่ สาม ระดับ แต่ที่ตรงกับปฏิจจสมุปบาทจริง ๆ มีแค่ระดับเดียว
คือระดับไหนคะ
คือการเกิดขึ้นและดับไปของความรู้สึกว่าเป็นตัวกู หรือของกู ที่มันถูกขับเคลื่อนด้วยอวิชชาและอุปาทานนั่นแหละครับ
อ๋อ การเกิดดับของความรู้สึกยึดมั่น
ใช่ครับ อันนี้เป็นการเกิดดับที่เราสังเกตได้ในชีวิตประจำวันเลย ไม่ใช่แบบที่เกิดดับเร็วๆของจิต แบบในพระอภิธรรม หรือไม่ใช่การเกิดทางร่างกายแค่ครั้งเดียว ตายครั้งเดียว แบบนั้นก็ไม่ใช่ แต่มันคือการเกิดและการดับของก้อนทุกข์ที่มันผูกอยู่กับความเป็นตัวตนที่เราปรุงแต่งขึ้นมาเองนี่แหละครับ
สรุปก็คือจากที่เราคุยกันเจาะลึกจากเอกสารพวกนี้นะคะ ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยถ้าเข้าใจผ่านภาษาธรรม มันก็คือกลไกการเกิดดับของความทุกข์ที่มันติดอยู่กับภาพลวงตาเรื่องตัวตนของเรา ซึ่งมันเกิดขึ้นดับไปตลอดเวลาในชีวิตปัจจุบันของเรานี่เอง ไม่ใช่เรื่องข้ามภพข้ามชาติอะไรแบบนั้น
ถูกต้องครับ
ไอ้ความต่างตรงนี้ให้ได้ ก็เลยเป็นกุญแจสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะเข้าใจเรื่องอนัตตา แล้วก็ทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าท่านชี้ทางไว้
ใช่เลยครับ กุญแจสำคัญเลย ทีนี้อาจจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ นะครับ ในเมื่อกระบวนการเกิดตัวกูที่มันนำทุกข์มาให้เนี่ย มันต้องอาศัยเหตุปัจจัยอย่างเวทนาคือความรู้สึก สุข ทุกข์เฉยๆ แล้วก็ไปบวกกับอวิชชาคือความไม่รู้ จนเกิดเป็นอุปาทาน ความยึดมั่นขึ้นมา
ค่ะ
ก็อยากให้ลองสังเกตดูสิครับว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีสถานการณ์เล็กๆ น้อยๆ หรือมีความรู้สึกแบบไหนบ้าง ที่มันมักจะเป็นตัวจุดชนวน ให้วงจรแห่งทุกข์นี้ มันเริ่มทำงาน โดยที่เราอาจจะไม่เคยทันสังเกต หรือไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้